ตาครับ
ครับ
สิไปใส่ครับ
โอ๊ตมาเล่นน้ำปูพองนี่แหละ
เอ้ารถตู้มารับเหรอ
เอาแล้วจะไปใส่เขาพหน้าพระได้กินจะไปใส่แต่เช้า
<laughs>
กินข้าวกินน้ำจะก้อนจะไปเห็นยังกันดี
ทำพิธี
โอ้ทำพิธีกับเขาสื่อของมาเลยบ่ ทำพิธีไปบ่เดี๋ยวตาไปกินข้าวก่อน ตาไปแต่งตัวก่อน
เอ้าลุงจิมมาตอนไหน
มา
ด้วยเนี่ย
เพิ่นให้มาเตรียมตัว
ขึ้นรถนะคะ
เพิ่นมาให้เตรียม
บ่มั่งเลยนะ
พร้อมแล้วนะคะวันนี้ ปู่ผ่องก็จะ ปู่ตาชาญก็จะทำพิธีนะคะวันนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางมี
โอ้บังยมดกเหรอ
ไปด้วยนะคะ เอาป้าก็ต้องเอารถเอารถจอดไว้นี่แหละ
จะไปไหนเราไปทำตอนเช้าแล้วกลับมาเลยป่ะ ไม่ได้มาง่ายๆนะ
จะไปแล้วได้เนี่ยตา
จะไปแล้ว
ไปแล้ว
เอารถไป
เอารถไปนี่ครับ
แล้วพากันกินข้าวกินน้ำหรือยังเนี่ย
หอไป
ไปกินที่นู่นค่ะ
โอ้เดี๋ยวตาไปแต่งตัวก่อน
โอ้ ตาไปรอกันเนาะ เราอยู่ลุงพันธุ์นะครับผม สี่หกนะครับ เดี๋ยว งวดนี้มาแน่นอน โอ้ย่ามาแล้วโอ้เตรียมชุด ย่าสวัสดีครับ เตรียมชุดกันฝนด้วยนะครับย่าพานะครับ เพื่อฝนตกเนาะ
มันมีเถียงอยู่
เราไปเปิดประตูให้ย่า
ขึ้นนี่วะ
เถียงเอียงเถียงกับเถียงเอียงเอียง
ยังพอทำซ่าเนาะยังห่างบ่
ย่าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตะวันสวัสดีครับ ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะครับผม โอ้ปูพองหัวหัวตีบเข่าไปพร้อมมาเนี่ย มาฐาน ผมมีโอตตายหัวตีบเข่าไปน้ำ
ปปนมีที่นั่งไหมน่ะ
เมื่อวานนี่แหละเทือแรก แมนเอ็มเลิกงานมาเอ็มก็ไปแวะพุ่นก่อน โอ้ได้การเด้อ
โอ้ยสะออนขนุนเด้ปู่
มายมด้วยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหใจเอ็มบอก
ยมหวานปะเนี่ย
มะยมหวานปะปู่
ลุงพันธุ์บอกยมหวาน
มะยมหวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่ถึงใจเอ็ม ไม่ถึง
โอ้ยจ้าเอ็มกับเตี้ยคือกัน
เอ็มไม่ถึง เอออ้าวจ่าเอ็มชิมชิมชิม
เอาให้ซิมหน่อยหนึ่ง
ไปพากันขึ้นโคขึ้นรถ
อ่าชิมแล้วหวานจริงหรือเปล่า อืมหวานจริงหวาน หวานจริง
<laughs> เอาดีๆอ๋อหวาน
ไม่หวานจริง มัน มันจืดจืด
อันนั้นอันนั้นรถเจ้าบ่จ้าเอ็ม
ครับ ปูมาน้ำบ่ขึ้นน้ำบ่อ๋อปูจะขึ้นคันนี้เนาะ
อ้าวปู่จะ
ปูมักรถซิ่งนะ
เจ็ดแปดสองสามนะคุณตาชาญบอกว่าไปแต่งหล่อแป๊บนึง
อ๋อ
อ่า เมื่อเช้ามาไม่ได้แต่งหรอก
ปูอยากขี่กับบ้าวะนะ
ปู่จะขึ้น รถจ่าเอ็มนะคะโอ้โหสุดยอดมากบริเวณด้านหน้าบ้านปู่จอดนะคะทุกคน
มันวิ่นมารถตู้
พากันไปแต่เช้าเห็นเนาะ
เวลาก็เป็นเวลาเนาะ
แม่นบอก
แต่เช้าเลย
เช้า
แปดโมงแล้ว
แปดโมงก็บอก
เนี่ยปู่ก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ปู่ของ standby รอแล้ว นี่ครับลุงก็มาจอดรับนะครับก็ย่าพาเนาะก็ขึ้นรถตู้ไปแล้วย่าพา
คลิปนี้ก็ประมาณ ไวไฟที่นี่ใช้ได้
โอ้ได้กระเป๋างามเลยวะ
โอ้กระเป๋าเซเว่นค่ะร้อยห้าสิบบาท
ลายพรางด้วย
มันมันใส่มันใส่ได้ มันใส่แบบสบายนะ
ลายทหารด้วย
เนี่ยค่ะ
ทหารอากาศ
<laughs>
เนี่ยอากาศก็ดีนะครับ วันนี้ไม่ตกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำพิธีช่วงเช้านะครับ อากาศเป็นใจนะครับ วันนี้ ปู่ผ่องก็ standby รอในรถแล้วนะครับ ปู่ผ่องฮ้อนปะปู่อัปเดตล่าสุดเนาะก็เดี๋ยวเวลาเนาะเก้าโมงเนาะประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเราก็จะทำพิธีนะครับ ที่สวนใหม่ของลุงพลป้าแตนนะครับทำพิธีจุด ธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ บอกว่า ลูกหลานนะครับ ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ขอให้ทำ ธุรกิจ หรือว่าทำอย่างอื่นอย่างใดทำอะไรก็ตามนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเนาะเชื่อว่าเอ็มเชื่อว่าพี่พี เอฟ ซี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากให้สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสกลนครแน่นอนนะครับ นี่ เอา โอ้ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตาชานมาแล้วซูมดูตาชานนะ นี่ตาชานมาอย่างเท่เลย โอ้ใส่เกือบผ้าใบเกือบผ้าใบมา ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับ น่าจะได้ไปลุยโคลนนะ ครับอัปเดตล่าสุดเนาะเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ แปลงใหม่นะครับ แปลงใหม่ที่ดินผืนใหม่ที่มีโฉนดนะครับ
กูบอกนั่งรถจะเอ็มนะห่อข้าวกับปิ้งปลา
โอ้ตาห่อเขาทำ
เอาให้เอาผ้าแพร่ให้ย่าให้ย่า
โอเค หนาวป่ะ
ไม่ มันเปิดแอร์แล้วเย็นดิ
ตุ๊กตานั่นแหละ